สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายเครื่องอ่านขออภัยนะครับ เป็นเครื่องเล่น DVD ROM นะครับ ตัวนี้ DVD Multi Recorder นะครับ เป็นDVD ที่มันสามารถที่จะ write แผ่นอ่านแผ่นต่างๆ ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เป็น DVD Multi นะครับมันไม่โฟกัสนะครับอ่ะมาดูกันด้านหลังนะครับ ข้อมูลต่างๆ อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรครับ เดี๋ยววางดีๆก่อนมาดูยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ ASUS นะครับ ASUS หรือ ASUS นะครับ คุณผู้ชมรุ่น AI-BOX V นะครับ Input ก็ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 2.5 แอมป์นะครับ เป็นยี่ห้อ ASUS นะครับคุณผู้ชมครับ Made in China นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมเคยลองเอามา write แผ่นอยู่ในคอมพิวเตอร์ผมอยู่นะครับ DVD Multi Recorder นะครับ หรือว่า DVD ROM นั่นเองนะครับ ของแท้เลยนะครับนี่ครับขนาดสายยังมีปั๊มโลโก้ ASUS ไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับของแท้แน่นอนเลยนะครับ สายตรงนี้ก็จะเป็นสายเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เรานะครับ หรือเข้ากับโทรศัพท์มือถือเราตรงนี้ก็ไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้สายเสียบไฟเลี้ยงได้นะครับ ก็ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมตัวนี้ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 350 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ